สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับวันนี้พบเจอกันตอนเที่ยงๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามากินของเปรี้ยวๆกันนะครับวันนี้มีทั้งส้มโอนะครับสตรอเบอรี่นะครับ
สวัสดีครับ
มะขามดองนะครับ
มะม่วง
มะม่วงนะครับโอ้โหเป็นไง
มะม่วงมันเหรอไอ้
มัน
เปรี้ยว มะม่วงมันเปรี้ยว
กัดเข้าไปกรึบ
<laughs> ใช่ ไม่รอช้าแล้วครับคุณผู้ชมมา
นี่ผมอยากกินตัวนี้ก่อนเลย
ตอนนี้ลมหนาวมาสตรอเบอรี่ จากเชียงใหม่ก็น่าจะเริ่มออกสู่ตลาดแล้วนะครับ เอาเลย
เปรี้ยว
มาครับ
อือหือ
หวานน้อย
เปรี้ยว
แค่เคี่ยวผมก่อน
อุ้ยขนลุกเลย อือหือ
ส้มโอครับ กินเปรี้ยวมันต้องกินคำใหญ่ๆ
หือ
3 โมงโกโลเลยใช่ไหม
เปรี้ยว
เสียงลิ้นบึกเลย
ทำยังไงมันก็
ทำยังไง
เขาอยากเฮ็ดเคี้ยวกันนะไอ้มันนะ
เผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้วไม่เป็นไร นานทีกินนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม
น้ำม่วงบจิ้มมาได้เลย
อือหือ เปรี้ยว
มีมะขามอ่ะที่ดองแล้วหวาน มีมะม่วงนะครับ ถึงแม้จะสุกแต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่
เหมาะเดียวมะม่วง
ใช่ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่ามาโออะ
<laughs>
น่านนะพี่เกมผมว่าสตรอเบอรี่เต็ม
ข้างทางใช่ไหม
ใช่
เมืองเหนือ
แต่ปีใหม่ปีนี้ผมว่าจะขึ้นไปน่านอยู่
ไปหาสาวน่านใช่ไหม
ไปหาตาสิตาอยู่นู่น
อ๋อ
หวาน
นี่หวานสุดละ
น้ำจิ้มมาหวาน
หวานแต่
<laughs>
มาโอซ้ำหลายซ้ำ
มาโอสามลูกอ่ะ
โอเปรี้ยว
เรากินอีลำไหมมันเย็น
อือหือ
มันกลิ่นลำ เย็น
อันนี้เขาปอกเอาหรือเขาแกะเอาพี่เกม
แกะ ลวกน้ำแล้วก็แกะ
อ๋อ ที่แรกคิดว่าเขาเอามีดขูดขูดออกเอา
มีปอกผลไม้
ปอกปั่นมาเตะนะ
ให้ง่ายๆครับ
ไม่ได้กินอ่ะบอกยังมาเตะอ่ะ
กลิ่นหายหมดเนี่ยหายหมด
เขาต้มให้มัน เดาะเปลือกมันเดาะ แล้วก็แกะออก
อืม ยังไม่ได้กินสตรอเบอรี่ เปรี้ยวก่อนเนี่ยสตรอเบอรี่
จีดเลยกัดไปลูกแหลกอย่างนี้เลย
สตรอเบอรี่หอมมากครับทุกคนกลิ่นหอมมาก
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวๆหวานๆนะ
นี่ถ้าจะเปรี้ยวเลยทั้งลูกแบบนี้
ไม่รู้
แต่
ไม่รู้ใครเป็นคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่มั่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เขาส่งมาให้กินบ่อยอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบ
เมื่อก่อนหากินยากมาก
ไอเทมแร
นี่เพราะว่าเดี๋ยวบ้านนอกกินแต่ตะขบ
เฮ้ยแต่ขบก็อร่อยนะหวานไม่แพ้กัน
แต่ครบบทได้มะม่วงบนขาต้นนี่แล้ว
เออ ขยมขยมนะ
ตะขบมันเพี้ยนกว่าไงตะขบมันลูกเล็กไง แย่งนกกินอ่ะ แล้วก็มาเห็นตาควาย
แล้วก็มากระบกกันล้ำ
เพชรเคียวแล้วครับ
ไอ้นี่บดหลดเลยนะเนี่ย
เกิ่งทาดอะมาไม่มาโออะ
อืมอืม
ให้ใส่กุ้งมั้งกะ ก็ว่าให้ผมไม่กินสลับกุ้งหน่อย
กุ้ง ใส่กุ้งแห้ง
โอ้เคี้ยว
เอาเร็วๆกินหมด ไปมั้งครับทำมาเยอะต้องกินให้หมด
เอออันนี้ แน่นเปี้ยเลย
หน้าใครหน้ามันนะหมดนะมะม่วง
ได้ผมจะหมดแล้ว
ให้ผมตัดที
สมบินเลยอันเนี้ย
เอาให้หมดนอน
เออ เออ
มะม่วงให้หมด
อืม
เข็ดฟันแล้วทุกคน ฟันสู้ไม่ไหวแล้ว ไม่
อย่าบอกนะหน้าใครหน้ามันผมต้องกินไอ้ลูกนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
มะขามมัน
ฮะ
มะขามมาหมด
ไอ้กินมาโอมด
ไอ้มดเกินหนึ่ง
ตาย
ไอ้ลองกินนี่
สตรอเบอรี่
ผมคิดว่ามันเป็นไม่ใช่กุ้งแห้งนะผมคายทิ้งหลายรอบแล้ว
อยากกินแบบโบมีเม็ดอ่ะ
นั่งแกเขา
ไม่น่าเกิดมันเลย เกิดมาเรื่องมาก
เหมือนไอ้นั่นอ่ะ ไอ้แก้วมังกร อันตอนเด็กๆอันนั้นผมก็ไม่อยากกินแบบไม่มีเม็ดเหมือนกัน ไม่รู้ไงว่าเม็ดมันกินได้
มันน่าฉลาดเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ
น้ำลาย
ไอ้อะ ตอนเด็กๆใครมันจะไปรู้เรื่องอ่ะ
คำนวณเยอะไง
ฮะ
สมองเบลอร์มัด
เออ
แล้วแกะหมดไหม
ไม่หมดหรอก
อ๋อ
แกะไปงั้นนั่งแกะยายแกะไอเอาใส่ถ้วยมาให้ผมก็นั่งแกะ
มันน่าเกิดมาเหงาเลยว่ะ
ไม่น่าเกิดมาฉลาดเลยอ่ะนั่งแกะเม็ดแก้วมังกรเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าตอนเด็กอ่ะ
นี่เอาเองอ่ะ
สมปัดเลย
สามชิ้น
เฮ็ดเกี่ยวเหรอ
มะม่วงอ่ะ
ยัดเยียดให้ผมอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาดู ขอไม่เยอะ
มาไปจะจ่อยกินอันหนึ่ง
เออ แล้วบอกเอาอันนี้เหรอเอาอันหั่นให้อย่าง
มาอันนี้จ่อยกินละ
เออ
อุตส่าห์จ่อยกินแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
อือหือ
ไม่ท้องเสียให้ลูกไป
แต่คืนเนี้ย
<laughs>
แต่ผมไม่ค่อยเป็นนะกินของเปรี้ยวอ่ะ
เจอทั้งดอง เจอทั้ง น้ำเยอะอีกเนี่ยส้มโอแล้วน้ำเยอะ
แล้วก็เปรี้ยวอีก
เปรี้ยวอีก มะม่วงอีกสตรอเบอรี่อีก
ตายคืนเนี่ยจะได้กระบอลอด
<laughs>
อย่างเฝ้าห้องน้ำรอเลยก็ว่า
หลอดก็ไข่ทองดีอ่ะจะหลอดไหม
น่าจะรอดอยู่
อ่ะ
มันไม่ค่อยเปรี้ยวมากอะ มันไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
นนไปหยิบโดนอันไหนทำไมมันไม่เปรี้ยวมากวะพี่เกม
กินเปรี้ยวเก่งอะ
อ่ะ
ครับเปรี้ยว
ชอบกินเปรี้ยว วันหลังจะจัดมะนาวสัก10 ลูก
นะอยากเจอกันมะนาวเนี่ย
กุ้งเอามาใส่กับอันนี้อร่อย กุ้งอะเอามาใส่กับอันนี้อร่อย
อืมจิ้มอันนี้น้ำหมดเลย
น้ำจิ้มมันก็ใส่กุ้งอยู่แล้วนะเป็นน้ำจิ้มหวานอะ
น้ำอ่ะ
แต่วันนี้ไม่มีหอม
กุ้ง
แดงก็เลยแบบ ไม่ได้ทำ ไม่ได้อันนี้ หมดเลย
อย่างว่า
อันนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งฝาดเลยพี่เกม
อันไหน
เนี่ย
ผิวมันติดมาเติมนะ ผิวหรือมันอันนี้
มันเป็นดัน
อ๋อ แข็งแข็ง
กุ้ง ให้อย่างมาหวานเดี๋ยวเรากุ้ง
โคนสตรอเบอรี่นี่แหละเปรี้ยว
จีดเลย
เลย มันเพิ่งกำลังจะสุกอ่ะ เปรี้ยวหวานเข็ดฟันเพราะสตรอเบอรี่ถูกป่ะ
เคี้ยว
แต่บนหัวควรนะ
แบบ กรึบกรึบลื่นเลย
อะไรคือกูก็
มั่มลื่นเลย ไม่ต้องเคี้ยวเยอะเข็ดฟัน
มามามาเสร็จเลย
นะเห็นปะ
นะ
เห็นปะไอ้เหี้ย ฮะ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มากิน ของเปรี้ยวๆด้วยกันนะครับวันนี้ก็
เข็ดเขี้ยวครับ
ไม่มีใครกินเยอะเลยอะสตรอเบอรี่ก็ลดไปนิดเดียวนะครับมะม่วงก็นิดเดียว
มะม่วงหมดนะ หมดเลย
มะม่วงหั่นมาแค่ 3-4 ลูกเอง ส้มโอก็แบบ ลดไปนิดเดียวนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวจะไปนอนรอหน้าห้องน้ำนะครับผมวันนี้ก็กินน้ำจิ้มพอหมดแล้วก็พอนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมกับน้องก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เกม